สวัสดีครับพ่อพี่น้องโฮมสแต็กทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ มือสงกรานต์คือเก่านะครับผมวันนี้สิพามาเบิ่ง การเฮ็ดแนวกินริมสานะครับ อันนี้ก็ เฮ็ดอีหยังครับตอนนี้ ยี่ปลาบ่
อัน ย่างหัวปลา
โอ้ย่างหัวปลานะครับผมหัวปลาอยู่นี่เฮาบ่ได้ถิ่มนะครับเฮากินทุกส่วนครับผม นี่นะครับพี่น้อง
ทิมตะก้าง
แม่นครับกินตะกร้างกินบ่ได้ตะกร้างเนาะ
ก้าง ก้างก็ทิมบ่ได้ก้างให้หมากิน
ให้หมาแม่นบ่สรุปแล้ว
ให้หมาก็ให้แมว
ทุกส่วนของปลากินได้แม่นบ่
กินได้เบิด
โอ้กินปลาให้
คนกินเนื้อ
คนกินเนื้อ
เออ
โอ้ยนึกว่ามันคนกินก้าง
ห่วย เฮาบ่เป็นหมา
<laughs> เฮาเป็นคนเฮากินเนื้อเนาะ
เฮาเป็นคนกินเฮากินกับเนื้อ เฮาเลี้ยงหมา หมาอยู่เฮือน3ตัว
หมาอีเหี้ยน3ตัว
แมวอีก2ตัว
โอ้
เหลือก็ให้ก้างให้หมากินให้แมวกิน
คุ้มเลย มันคู่กันบ่ล่ะ มันคู่กันบ่
บ่คู่กันมันเลี้ยงกัน
บ่
เลี้ยงคู่กัน
โอ้
สิถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ดอก
ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะ
หมา กับแมวเนี่ย หยอกกัน หยอกกันดิ
<laughs> หมาบ่กัดแมวตายห่าแล้วบ่
บ่กัดดิ
นี่ครับพี่น้องปลานิ่นครับ อันนี้ปลาหยังเฮือนี่
อันนี้ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์บ่ โอ้ ฟังพุ่นเพิ่นหยังฟังพุ่นก้อยบ่
ฟังพุ่นก้อย
ฟังพี่ก้อยบ่ครับ โอ้ผู้ซอยครับผู้ซอยสับปลาครับ เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี
อย่าไปออกว่าผู้ซอยอย่าไปออกว่าผู้ซอย
บ่ผู้ซอยเสียบแหม ผู้ซอยเสียบแหม
บ่เสียเดี๋ยวเขาสิถ่ายเบิ่ง
บ่นะครับอันนี้ผู้ซอยเสียบครับ นี่ครับพี่น้องสับปลาปลายังครับนี่ ปลานวลจันทร์บ่โอ้
ไปนอนจันทร์ครับไปนอนจันทร์ครับ
นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ ปลาเข็งคือที่ว่าใหญ่ปานนี้เนาะ
ปลาเข็งนี่มันบ่ เป็นปลาที่พี่ ปลาเข็งใส่ตัวนี้ท้ายตัวนี้ก็นั่น
เฮ้
นี่ ปลาเข็งใส่ตัวนี้ นี่ใส่นี่ตับ
โอ้ยมันบ่เฮียเบิดและบ่ใส่กับอันไข่นั่น
เอา มีแต่แกงอยู่นี่
14 ล้าน14 ล้าน นี่ครับ ครับวันนี้ก็
อยากอยู่บ่
อยากผู้ใดอยาก
ก็อยากไม่กินพูดละหัวละหัว
ยังล่ะทางหุ่น ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมแตกไว้เลยครับสวัสดีครับ